ข่าวดีมีให้ดูวันนี้เราไปกันที่งานแถลงข่าว หลักสูตรการแพทย์เพื่อปวงประชาสำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือพปส.รุ่นที่ 1 จัดขึ้นเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 ณ ห้องโกเมศ 2 โรงแรมชาเทรียมแกรนด์กรุงเทพ เขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร โดยได้รับเกียรติจากดร.วิทูล สีมาโชคดี ประธานหลักสูตร กล่าวถึงแนวคิดและเป้าหมายของหลักสูตร พร้อมทั้งอธิบายถึงวัตถุประสงค์ต่างๆ ในการจัดตั้งหลักสูตร การแพทย์เพื่อปวงประชาสำหรับผู้บริหารระดับสูง พปส.รุ่นที่ 1 จากนั้นจึงเป็นการสัมมนาวิชาการจากที่ปรึกษาคณะกรรมการหลักสูตรและวิทยากร อาทิ ดร.สุวิทย์ ธนียวัน รองประธานหลักสูตร กล่าวต้อนรับ พร้อมทั้งพูดถึงการดำเนินงานต่างๆของหลักสูตร ดร.เภสัชกรชานรงค์เตชะอังกูล กรรมการหลักสูตร ขึ้นกล่าวถึงความพร้อม และเนื้อหาบุคลากรที่ทางหลักสูตรเตรียมไว้ให้กับคณะนักศึกษาพปส.รุ่นที่ 1 พลเอกนายแพทย์บุญลือวงเท้า ที่ปรึกษาหลักสูตร กล่าวถึงแนวทางต่างๆ ที่ทางหลักสูตรคัดสรรมาเพื่อให้ผู้เข้าอบรมนั้นได้รับความรู้ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานที่ทางหลักสูตรได้วางไว้ และคุณสุวดี ปาจริยางกูล กรรมการหลักสูตร ได้เล่าสรุปภาพรวมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรม เนื้อหาสาระในหัวข้ออบรมการศึกษาดูงาน และประโยชน์ต่างๆ ที่ทางผู้เข้าอบรมจะได้รับอีกด้วย
หลักสูตรการแพทย์เพื่อปวงประชานะครับสำหรับผู้บริหารระดับสูงพปส.1เนี่ยเกิดขึ้นจากสาเหตุสำคัญ2ประการ นะประการแรกก็คือวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ยเปลี่ยนไปโดยเพิ่มการ ป้องกันมากกว่าการรักษาพยาบาลนะฮะเน้นเรื่องการป้องกันเรื่องสุขภาพนะสองเนี่ยอุตสาหกรรมทางการแพทย์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมทางการแพทย์เป็นการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์อุปกรณ์แพทย์ต่างๆเนี่ยขยายตัวเติบโตอย่างรวดเร็ว มันก็ถึงเวลาที่มูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชาเนี่ยได้คิดขึ้นมาว่าทำยังไงเนี่ยฮะถึงจะตอบสนองต่อความต้องการของ วิถีชีวิตของคนไทยที่เปลี่ยนแปลงนี้ได้ในขณะเดียวกันก็สามารถทำให้มูลนิธิแพทย์เนี่ยอยู่ได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับเราก็เกิดขึ้นมาด้วยสโลแกนที่สำคัญอยู่2ประการ คือ1เนี่ยได้ความรู้คู่กับการทำบุญ หลักสูตรพปส.เนี่ยนะฮะเราให้ความรู้ ในหลายๆเรื่องแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ยืนยันว่า หลังจากค่าบริจาคหรือค่าเรียนหรือค่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่เข้ามาสู่มูลนิธิแพทย์เนี่ยหากค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ยเรามอบให้กับเป็นทุนการศึกษาสำหรับ นิสิตแพทย์ทั้งหมดทั้งประเทศไทยนะครับอันนี้ก็คือได้ความรู้ด้วยคู่กับการทำบุญด้วยอันนี้เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องที่จุดเด่นของเราอันที่สองเนี่ยเราเชื่อมั่นในการแบ่งปันแล้วก็สร้างโอกาสต่างๆให้สังคมเราแบ่งปันทุกอย่างทั้งความสุขที่เรามีทั้งคนรวยคนจนแล้วก็แบ่งปันนะครับใครมีมากก็มอบทุนให้กับคนที่ มีสติปัญญามีความเก่ง แต่ไม่สามารถมีทุนเรียนได้อย่างสบายใจได้ เราก็ให้ประกันว่าถ้าคุณสอบเข้าแพทย์ได้เนี่ยคุณได้ทุนนี่แน่นอน ตลอดทั้งจนเรียนจบหลักสูตรนะครับ ก็คือนี่เป็นการแบ่งปันแล้วก็สร้างโอกาสครับ หลักสูตรเราเนี่ยมีจุดเด่นอยู่ 3 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่1เนี่ยเราได้รับการ สนับสนุนทางวิชาการนะจาก 20 สถาบันทางการแพทย์ พูดง่ายๆว่าคณะแพทยศาสตร์ต่างๆ ในประเทศไทยเนี่ยให้การสนับสนุนทางวิชาการ อันที่2เลยเราผนวก เอาความรู้ทุกอย่างเนี่ยเข้ามาอยู่ในหลักสูตร ไม่ใช่เพียงการรักษาพยาบาล ไม่ใช่เพียงการป้องกันดูแลสุขภาพเท่านั้น แต่เรานะครับเอาองค์ความรู้ทุกเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของแพทย์อย่างเดียว เข้ามาผนวก เข้ามาองค์ความรู้ เราเอาทั้งโลกใหม่โลกเก่า การวิจัยทางการแพทย์ในอนาคตเป็นยังไงแล้วก็มาสู่ในหลักสูตรเพราะวิทยากรเราเนี่ยมาจากการสนับสนุนของ 20 สถาบัน อันนี้ก็คือสิ่งที่เรามั่นใจบนฐาน 2 ฐาน ได้ความรู้คู่การทำบุญ แล้วก็ได้แบ่งปันแล้วก็สร้างสรรค์โอกาส และที่สำคัญที่สุดเนี่ยไอการมาเรียนรู้ในหลักสูตรนี้มันเป็นการสร้างเครือข่ายในสังคมนะครับ เรามีกิจกรรมไปทำ CSR เรามีกิจกรรม outing เรามีกิจกรรมไปดูสถานที่นอกหลักสูตร เรามีกิจกรรมด้วยโมดูลของเรา 6 โมดูลนะครับ 6M กับ 6F ที่เราพูดถึงอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมทางการแพทย์ แล้วก็สุขภาพทางการแพทย์เพื่อ ให้พวกเรา เพราะฉะนั้นต้องสรุปว่าใครก็แล้วแต่ที่อยากจะยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเอง โดยเฉพาะชีวิตด้านสุขภาพเนี่ย ควรจะเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ครับ
นี่เป็นอีกทางเลือกที่ดีในการศึกษาหาความรู้ และสัมผัสสิ่งใหม่ๆ ท่านใดสนใจก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับหลักสูตร การแพทย์เพื่อปวงประชาสำหรับผู้บริหารระดับสูง พปส.รุ่นที่ 1 มาร่วมสร้างอนาคตประเทศไทย และเป็นผู้ให้กับสังคม รวมทั้งส่งผลให้ประชาชนชาวไทย ได้รับการดูแลสุขภาพ ตามเจตนารมณ์ที่ทุกท่านตั้งเป้าหมายไว้กันนะคะ